สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway นำเพื่อนๆมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นนั้นเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีประชากรเป็นอันดับ 3 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ดอกไม้ประจำจังหวัดที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่ ดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูณนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ ดอกคูณก็จะบานสะพรั่งทั่วจังหวัดขอนแก่น คลิปนี้ถ่ายในวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 ครับ เป็นช่วงที่ดอกคูณนั้นหล่นแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีให้เราดูอยู่บ้างประปรายครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ นี่นะครับ ตรงเส้นนี้ดอกคูณจะเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะเห็นเมืองขอนแก่นในบางส่วนเท่านั้นนะครับ เนื่องจากขอนแก่นนั้นเป็นจังหวัดที่ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ นี่ซ้ายมือคือศูนย์รถ MG แล้วก็ Ford นะครับ ขอนแก่นนั้นมีอาณาเขตติดกับ 10 จังหวัดครับเพื่อนๆ โดยทางทิศเหนือนั้นติดกับจังหวัดเลย หนองบัวลำพู และจังหวัดอุดรธานีครับ ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดมหาสารคาม ส่วนทิศใต้ติดกับจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดเพชรบูรณ์ นับรวมแล้วเป็น 10 จังหวัดนะครับที่มีอาณาเขตติดกับจังหวัดขอนแก่นครับ ผมถ่ายคลิปนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆที่เปิดมาดูที่คิดถึงจังหวัดขอนแก่นได้หายคิดถึงนะครับ เมื่อได้ดูคลิปแล้ว ซ้ายมือนะครับ ที่เราเห็นตึกสูงๆนั้นคือโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับสำหรับจังหวัดขอนแก่นก็มีโรงพยาบาลมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลรามขอนแก่น ศูนย์หัวใจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ศูนย์หัวใจสิริกิติ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความเจริญแล้วก็มีความพร้อม มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาใกล้ตัวเมืองมากขึ้น แล้วนะครับ เสาไฟเป็นเสาไฟประติมากรรม สัตว์ในวรรณคดีนะครับ ที่ ตัวเป็นสิงห์นะครับ หัวเป็นสิงห์แล้วก็มีคล้ายๆ มีงวงช้างนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีชื่อว่าอะไรนะครับ ตอนนี้อยู่บนถนน 12 แล้วก็จะตัดกับถนนมิตรภาพแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอุดรธานี ถ้าเลี้ยวขวาไปจังหวัดนครราชสีมาครับ ข้างหน้าที่เราเห็นคือ รถไฟทางคู่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนั้นมีการยก ระดับ ทางรถไฟขึ้นนะครับ ให้เป็นสะพานรถไฟครับ ตอนนี้เราเลี้ยวขวามาที่ ถนนมิตรภาพนะครับ ข้างหน้านั้นก็จะเป็น เซ็นทรัลนะครับ แล้วก็สูงๆนั่นก็คือคอนโดเนี่ยครับที่มองเห็นสูงๆคอนโดนะครับ สูงมาก มีความเจริญนะครับ เรามาพูดถึงคำขวัญจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นนั้นมีคำขวัญเพราะๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆ พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่น นครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่ เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก ความหมายก็ พระธาตุขามแก่นก็เป็นปูชนียสถานของจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ที่บ้านขาม เคยเป็นเมืองมาตั้งแต่สมัยโบราณ ประมาณ 2,000 ปีนะครับ ก่อนที่จะไปที่อื่นครับ ตอนนี้เรามาที่นี่ครับ ซ้ายมือจะเป็นเซ็นทรัลนะครับ ตรงนี้ เขาเรียกว่าถนนตัวอย่างนะครับ 600 เมตรครับ ถนนตัวอย่างก็จะไม่มีสายไฟนะครับ สังเกตดูสายไฟนั้นจะ นำลงไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะครับ ลงไปอยู่ใต้ดินนะครับ ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นริมรางสเตชันจะมีร้านกาแฟครับ ร้านอาหาร ร้านให้นั่งดื่มนะครับ แต่ผมไม่เคยมานั่งดื่มนะฮะจะเป็นตรงนี้ประมาณนี้ครับ ริมรางสเตชันตรงนี้เป็นร้านนมครับ ข้างหน้าครับ เป็นศาลหลักเมืองสำหรับเนี่ยครับศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่น เนี่ยครับภายในศาลหลักเมืองก็จะดูสะอาดสะอ้านนะครับ ตกแต่งจัดสวนสวยงามครับ มีความร่มรื่นไปกันต่อครับซ้ายมือนะครับ จะมีรถ บริการหน่วยฉายหนังสำหรับคนที่มาแก้บนนะครับ เดี๋ยวสักพักเพื่อนๆจะเห็นนะครับ วนมาแล้วนะครับ รถเขาจะจอดไว้เลยนะครับ ถ้าใครจะ จ้างหนังแก้บนก็ติดต่อได้ที่ หน่วยบริการของศาลหลักเมืองนะครับ ตรงนี้เป็น เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ วนมาครับนี่ครับรถฉายหนัง คันสีฟ้าๆนะครับ หน่วยพิเศษ ของเทพมงคลภาพยนตร์นะครับ ก็ดูคลาสสิกดีครับเพื่อนๆ ถ้าตรงไปข้างหน้าครับ ขวามือนี่ก็จะมีร้านกาแฟมีร้านอาหารนะครับ อยู่ในตัวอาคารไม้ครับ ตรงไปข้างหน้าจะเป็นสถานีรถไฟครับ สถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่นก็มีการ สร้างขยายใหม่ปรับปรุงใหม่ดูแบบ ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ กลับมาที่คำขวัญจังหวัดขอนแก่นกันต่อครับเพื่อนๆ ความหมายยังไม่จบเลยนะครับ มาที่เสียงแคนดอกคูณครับ แคนเป็นเครื่องเป่าหรือเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานนะครับ ในประเทศไทยดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่น ขวามือสถานีรถไฟนะครับ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นตลาดครับที่ขายผลไม้ ขายอาหารทะเลนะครับ กลับมาคำขวัญกันต่อนะครับ ศูนย์รวมผ้าไหม ตามชื่อเลยครับ เป็นศูนย์รวมจำหน่ายและผลิตภัณฑ์ ทอผ้าไหมชื่อดังของประเทศไทยครับ ร่วมใจผูกเสี่ยวครับ พิธีผูกเสี่ยวเป็นประเพณีเก่าแก่และดีงาม ของ ชาวภาคอีสานนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ก็จังหวัดขอนแก่นก็จะมีประเพณีและสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรนี่เป็นชื่อสกุลของไดโนเสาร์ที่พบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย พบในอำเภอภูเวียงนะครับอำเภอภูเวียงก็ อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ สุดเท่เหรียญทองโอลิมปิกอันนี้เพื่อนๆรู้จักกันดีครับ ไม่ได้โม้สมรักคำสิงห์คว้าเหรียญทองในโอลิมปิกเหรียญแรกให้กับประเทศไทยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดินทางมาถึงช่วงท้าย ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็เดินทางร่วมกับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ ตรงนี้ก็ถ่ายจากโรงแรม L2 ที่ผมเข้าพักอยู่นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมากครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝนกำลังตกครับ ฝั่งขวาฝนตก ฝั่งซ้าย ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ แล้วก็ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีรถไฟผ่านมาก็จะมองเห็นรถไฟนะครับ มันคล้ายๆกับรถไฟ BTS หรือว่ารถไฟลอยฟ้าที่กรุงเทพมหานครนะครับ เพียงแต่ว่าเสียงจะดังมากกว่าแค่นั้นเองครับ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ